สวัสดีค่ะ ก็มาเจอพี่พีมเช้านี้นะคะ เช้าตรู่มาก7:30ค่ะ ก็จะต้องรีบเอาน้องวิกกี้นะคะ ชิมินะตัดขนค่ะ ก็จะต้องเอาชีไปส่งที่ตัดขนนะคะ วิกกี้ say hi วิกกี้ต้องไปอาบน้ำตัดขนก่อนค่ะวันนี้น้องๆอยู่บ้านกัน ก็คงจะใช้เวลาตัดประมาณสัก2 ชั่วโมงกว่าค่ะ วิกกี้ say hi กับอูง่วงนอนมากเลยใช่ไหมลูกดูปากชีดำปริบปีเลย ชีต้องไป groom นะคะ เป็นของขวัญวันคริสต์มาสให้น้องวิกกี้ โอเคค่ะทุกคนก็ขอให้ทุกคน เดี๋ยวมาเจอกันนะคะ ตอนน้องวิกกี้ตัดขนเสร็จนะคะ บ๊ายบาย
The family members
สั่งให้ชีนั่งค่ะ
will continue on with the reality series.
Sit. No, sit.
In studying the comments that he made, I think they were offensive.
ชีนอยค่ะ
I think that some people would absolutely find it offensive.
วิกกี้
I think some people would not. I think what we have to remember
ชีนั่งค่ะ ชีต้องฟังคุณแม่สิคะ คุณแม่ต้องเป็นใหญ่ไม่ใช่ชีเป็นใหญ่ค่ะ
somebody's freedom of speech. Like just
นี่ค่ะมาถึงที่ตัดขนของน้องวิกกี้แล้วค่ะ Open Open Bows and Bananas นะคะ Pet Salon ค่ะ ชีดีใจมากค่ะ นี่ค่ะก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่พี่วิมใช้อาบน้ำให้น้องวิกกี้นะคะคริสเตนเซน White on White นะคะ ก็นี่ก็เป็นตัวบำรุงค่ะ เป็นตัว Ice on Ice ทำให้ขนฟูฟ่องสวยงามนะคะ แล้วก็มีน้ำหอมสเปรย์ค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ชีตื่นเต้นแล้วค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ ชีตื่นเต้นอยากจะออกค่ะ เดี๋ยวดูนะคะ พี่พิมเปิดประตูแล้วนะคะ ไปแล้วค่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งวิกกี้เดี๋ยวก่อนสิ โอ้โห ไม่รอเลย เดี๋ยวก่อนมันมีกุญแจรถก่อนเดี๋ยวมันจะล็อก หนูจะต้องเดินกลับบ้านนะคะโอเคค่ะอ่ะลูกอ่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันอ่ะชีจะไปแล้วค่ะ เต็มไปหมดเลย ที่นี่เขาตัดขนดีมากค่ะ ค่ะตอนนี้ก็แต่งหน้าแต่งตาเสร็จแล้วนะคะ เป็นคนเห็นไหมสีลิปสวยไหมหลังจากที่พิมพ์ผสมตะกี้ไประหว่างสี Candy ยำยำแล้วก็ Honey Love ตอนนี้กำลังขับรถไปรับน้องวิกกี้ค่ะ โอเคนะคะ บ๊ายบาย มารับน้องวิกกี้แล้วค่ะวุ่นวายมาก แต่นางกำลังนอนนั่นค่ะน้องวิกกี้ มาแล้วค่ะโอเคมาแล้วค่ะวิกกี้โอ้โหดาวกระจายมาก วิกกี้ ค่ะก็นี่ค่ะน้องวิกกี้อยู่นี่นะคะวิกกี้ค่ะ กี้สวัสดีค่ะกันโอ้โหสวยเชียวดาวกระจงดาวกระจายนี่ให้ดูหน้า ดูสิคะตัดขนแล้วผ่องเชียวเนาะ ผ้าผูกคอเป็นดาวกระจายน่ารักเชียววันนี้Good girl sit down sit sit อะไรติดตรงปลายจมูกอะลูก โอเคค่ะทุกคน have a good night นะคะนี่ก็พาให้ดูน้องวิกกี้แล้วนะคะ โอเคค่ะบ๊ายบายวิกกี้ ชีไม่สนแล้วค่ะชี บ๊ายบาย สวัสดีค่ะก็ลืมบอกไปว่าหลังจากที่ชีตัดขนเสร็จชีจะต้องขอตัวมานั่งด้านหน้าหน้าตักพี่พิมพ์อย่างนี้เห็นไหมคะ ค่ะนี่คือสิ่งที่ชีต้องการที่สุดทุกครั้งหลังจากตัดขนเสร็จชีเลยยอมมาตัดขนไงคะวิกกี้ วิกกี้ ชีเชิดค่ะชีพร้อมจะขับรถแล้วค่ะโอเคค่ะบ๊ายบายทุกคน